ลองพูดดูได้ยินไหม
มา
ลองพูดดูได้ยินไหม
ฮัลโหลสวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ลองพูดดู
เสียงมายังครับผม
เดี๋ยวรอมันดีเลย
เสียงรถเข้า เสียงมายังครับผม มาแล้วเอาเลย สวัสดีครับวันนี้วันที่ 23 มกราคมนะครับ 2565 นะครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศเบื้องต้นนะครับคร่าวๆว่างอยู่ 2 คันนะครับ BM 525D ดีเซลครับเครื่อง 2,000 ออปชั่นครบๆนะครับคันนี้ เครดิตดีไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเลยนะครับ เปิดมานี่ใหม่กิฟ ไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเลยนะครับ เปิดมานี่ใหม่กิฟ
เลือกได้เปลี่ยนได้กันรอยได้นะครับตัวนี้ของแต่งจะมีตัวเบรกนะครับแผ่นเบรก
ดูภายในก็
ของแต่งจะมีตัวเบรกนะครับแผ่น สวยนะครับ110,000เท่านั้นรถบ้านต้นตก
ดูภายในก็
มีเดียวป้ายแดงเลยนะครับ
ข้างหลังมีแอร์หลังด้วยนะครับคันนี้ เบาะหนังโรงงานครับชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับ ราคาลดไปให้เยอะนะครับฉลองเปิดร้านใหม่ครับผม ใครหาอยู่มาดูได้เลยนะครับที่ Car2Friend นะครับ
นี่ครับ
นี่ท่อคาโปวิกครับผม
ปลายท่อคาร์โบวิกครับ
มา
ชุด ducktail หลังคาร์บอนแท้นะครับตัวนี้
นี่กุญแจครับเท่ๆ
เดี๋ยวพาไปดู Benz
พาไปดู Benz กล้องไป
นี่ครับ Benz CLA 200นะครับผม 1.6 Urban Facelift นะครับพาไปดู Benz
พาไปดู Benz กล้องไป CLA 200 คันนี้ครับ
รถบ้านมือเดียวเหมือนกันนะครับผมป้ายแดงราคาอยู่ที่1,190,000 บาทนะครับคันนี้บอกมาจากเพจรถไปเลยจาก1,250,000 บาทลดเหลือเพียง 1,190,000 บาทนะครับ
200 คันนี้ครับ
รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้90,000 บาทนะครับผม
แว็บเปลี่ยนสีฟรีนะครับโปรโมชั่น Car2Friend จัดให้
1,190,000 บาท รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้90,000 บาทนะครับ
แว็บเปลี่ยนสีฟรีนะครับ
ภายในสวยๆเลยครับคันนี้
โปรโมชั่น Car2Friend จัดให้
รถบ้านมือเดียวป้ายแดงทุกคันนะครับ บอกเลยรถบ้านมือเดียวป้ายแดงทุกคัน
แว็บเปลี่ยนสีฟรีนะครับ
สวยเลยครับ
โปรโมชั่น Car2Friend จัด
รถบ้านมือเดียวป้ายแดงทุกคันนะครับ บอกเลยรถบ้านมือเดียวป้ายแดงทุกคัน สวยๆครับคันนี้
ภายในหล่อๆเลยมาดูข้างหลังบ้างครับ
รถบ้านมือเดียวป้ายแดงทุกคันนะครับ บอกเลยรถบ้านมือเดียวป้ายแดง ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 กว่าบาทนะครับ84 งวดคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เครดิตอยู่ประมาณ 19,000 กว่าบาทนะครับ84 งวดคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% เท่านั้นนะครับเริ่มต้นดอกเบี้ยนะครับสำหรับลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 กว่าบาทนะครับ84 งวดคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษ
หล่อๆเลยภายใน ใหม่มากเจ้าของรักษาดีครับ
แอร์หลังเหมือนกันนะครับหลัง BM 1,190,000 บาทพร้อมแว็บเปลี่ยนสีให้นะครับใหม่นะครับ แอร์หลังเหมือนกันนะครับหลัง BM 1,190,000 บาทพร้อมแว็บ
เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน
ก็เบนซ์ CLA 200.6 คูณ M นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า
อันนี้จะ
รถมีให้เลือกนะครับผม
ครับผ่อนประมาณ 5-6 พันบาทขึ้นไปนะครับ สนใจสอบถามได้ออกรถมีเครดิตใช้ตังค์ 2,000 เลยนะครับ อันนี้ vios เกียร์ธรรมดา นี่อเมร่าเกียร์ออโต้ครับ อันนี้แจ๊ส GE 2013 ครับ เข้าใหม่ครับคันนี้
ตอนนี้ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6-7,000 นะครับผ่อนเริ่มต้น 5,000 6,000 7,000 มีให้เลือกหลายแบบนะครับ
นี่รถครอบครัวครับ7ที่นั่งโตโยต้าวีด รถทุกคันนี่ของแต่งนี่เบิกใหม่ให้หมดทุกอย่างนะครับจัดทรงลงล้อ
แม็กใหม่ยางใหม่ล้องานเบา
โซนนี้จะเป็นรถผ่อนประมาณ 5,000 กว่าถึง 6,000 นะครับ ลองดูก่อนได้ สีเดิมโรงงานเลย บางๆไม่มีทำสีนะครับ
ล้อเบานะครับ
โหแต่คันนี้ขับดีผ่อน 6,000 กว่าบาทเนี่ยคันนี้
นี่ครับผม นิสสันเทียน่ารถผู้บริหารนะครับผมผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทราคาขายอยู่ที่ 325,000 รถปี 11 นะครับภายในสวยๆเลยครับผมแม็กใหม่ยางใหม่
ขับสบายมากนิ่มเบาะนี่แบบโอ้โห นั่งไปนี่แบบอยากนอนอ่ะนิ่มจริงคันนี้ คุ้มๆเลย item rare เลยคันนี้มาเดี๋ยวพาไปดู GKFB กันปะครับ
ของเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง289นะครับผมเต็นท์ Car2Friend และแสนรักรถซิ่ง ไทยแลนด์และก็ Car2Friend ครับ เราตั้งอยู่ที่
แจ๊ส GK ครับปี 15อันนี้ก็เข้าใหม่ครับ
แจ๊ส GK ปี 15ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับผมเครดิตดีออกรถ 2,000 รับรถได้เลย
2,000 เท่านั้นครับ
2,000 เท่านั้น
อันนี้ Accord ก็เข้าใหม่ครับ 09 ตัวท็อปครับ
Accord G9 เข้าใหม่เครดิตดีออกรถ 2,000 เหมือนกันนะครับผมแม็กยางเบิกใหม่ให้หมดเลยนะครับนี่ ล้องานฟอร์ฟมิงล้อเบานะครับผมพร้อมยางใหม่4เส้นนะครับเราไม่มีใส่งานมือสองนะครับผม
มี สองคันนี้ราคาใกล้ๆเคียงครับมีสีขาวกับสีเทาให้เลือก นี่เดี๋ยวเรามาดู FB แล้วกันเผื่อขวัญใจวัยรุ่น Honda FB นะครับ
Civic FB นี่ปี 2010
อาจจะเก่งๆหน่อยนะเพิ่งหัดไลฟ์สดนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย
ผม ล้อเบิกใหม่ทุกคันนะครับผมล้อยางเบิกใหม่ให้ทุกคันนะครับงาน ฟอร์ฟอร์มิงนะครับล้อเบาขับสบายนะครับ แข็งแรงทนทานเหมือนล้อเดิมศูนย์แน่นอน
ก็เป็นร้านพันธมิตรกันนะครับบอกว่ามาจากไลฟ์สด Car2Friend เรามีส่วนลดพิเศษให้ของแถมโปรโมชั่นดีๆดอกเบี้ยพิเศษนะครับ บอกได้เลยว่ามาจาก YouTube ร้าน Car2Friend เดี๋ยวพี่ๆที่แสนรักรถซิ่งเขาจัดการให้เลยเรื่องราคาพิเศษเรื่องรถให้เรื่องดอกเบี้ยจัดไฟแนนซ์ไม่ยากแล้วก็ผ่านทุกเคสครับ ขอแค่อย่าติดแบล็คลิสต์พอทางเรา ยินดีดูให้ทุกเคสครับ
เครดิตดีออกรถ 2,000 บาททุกคันครับผม
อันนี้ Civic หายากนะ FB 2.0 ของแต่งนี่ ได้ใบขายดีมาครับว่าการันตีว่ารถที่นี่
นี่ ได้ใบการันตีด้วยครับ
เราไม่มีสนซากชนหนักกันแน่นอน
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนเดิมนะครับผมไฟ
เดี๋ยวพาไปดูรอบหลังกันดูท้ายมั่งท้ายนี่ตัวนี้หล่อ
หล่อๆเลยครับ
นั่งนี่ขับนิ่มๆเลยครับ Civic
ดูรอบคัน ดูแบบไหน ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ หาคันไหนเดี๋ยวเราพาไปดูครับผม
เดี๋ยวเราให้ดูตูดท้ายหน่อยหล่อๆชอบสีไหนเรามีให้เลือกหลายคันนะครับ
นี่ครับ เครื่อง 1.8 มีทั้งหมด 4 คันนะครับผมมีเครื่อง 2
นี่ 2,000 หายากหน่อยซื้อไปจบเลยคันเดียวคุ้มๆออปชั่นครบๆมี Paddle Shift Navigator ครับคันนี้
ย้ำอีกทีออกรถเครดิตดีออกรถ 2,000บาททุกคันนะครับผม
2,000 เท่านั้น
มีโปรโมชั่นนะครับบอกมาจากไลฟ์สด Car2Friend นะครับผม เข้ามาที่แสนรักรถซิ่งไทยแลนด์หรือเต็นท์คาทูเฟน
โอ้แต่สีเทาอันนี้ก็สวยว่ะ
นี่
นี่รถที่นี่เขาจัดส่งให้ทุกคันเลยเนี่ย
สีเทาหล่อๆสีเทาหล่อๆแม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันนะครับคันนี้
จัดทรงให้ครบเลยเคย
ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
มีรับประกันหลังการขายทุกคันนะครับลืมบอก
3 เดือนหรือ 5,000 กิโลนะครับผมมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่เรา
ถอดหัวกล้องให้ทุกคันนะครับ
ขัดสีเคลือบแก้วให้ครบ ไปเดี๋ยวเราไปดูแจ๊สกันดีกว่าปะ
ก็ มาสอบถามได้เลยนะครับ line @car2friend.th นะครับหรือที่แฟนเพจ Facebook car2friend นะครับผมเข้ามาดูกันได้เลย
นี่คันนี้ก็รอเนี่ย500,000ต้นๆ ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทครับ เราแต่งให้ครบๆครับที่นี่อันนี้แจ๊สเข้าใหม่ GE
แจ๊ส GE จะผ่อนอยู่ประมาณ
ปี 12ครับคันนี้
7,000 นะครับผมแจ๊ส GE จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับ
ประมาณ 6,000 กว่า 7,000
ออกรถเหมือนเดิมนะครับผมฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนออกรถ 2,000 บาทเครดิตดี
บอกเลยนะรถสวยใครๆก็ถ่ายรูปสวยนะครับแต่ถ้าอยากดู ว่ารถสวยจริงไหมแวะมาคุยกับเราได้ครับ บอกเลยว่าถ้าหาอยู่ได้ไปคุ้มๆครับสภาพพวกนี้ อันนี้จะเป็นซิตี้โฉมใหม่และ ไฟท้ายแบ็กแมน นี่ปี15 425ครับเครดิตดีใช้เงิน 2,000 เหมือนกัน โอ้คันนี้มีฝาคาร์บอนให้ ออกรถ 2,000 บาท แม็กยางใหม่จัดทรง สถานีโชคอัพนะครับ มีรับประกันให้อีก6 เดือน จัดทรงมาเนี่ย
ฝาคาร์บอนอากานะแท้นะครับ
อันนี้ก็เป็น Civic ครับผ่อนประมาณ 5,000 กว่า
นี่ขายอยู่ 225,000 บาทนะครับนี่ขายอยู่ 225,000
จัด
Civic FD ปี 07 นะครับแปลงท้ายเป็นไฟเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับแปลงไมเนอร์เชนเรียบร้อยนะครับ
ใครหารถผ่อนเบาๆเราก็มีนะครับ ภายในนี่เบาะหนังคันนี้
ตัวนี้จะเป็นตัว SAS นะครับภายในเบาะหนังดิส4ล้อนะครับ
เดี๋ยววันหลังเราจะเอากระบะมาให้ชมนะครับวันนี้เอารถเก๋งไปก่อนคร่าวๆแล้วก็มี BM มี Benz Vios Almera Jazz GK Jazz GE
เรามีให้ดูทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นใครสนใจแบบไหนทักมาสอบถามได้เลยนะครับ
Civic FB
ของ KDG ออกรถ 2,000 ทุกคันนะครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูไปก่อนไปดูฝาโครงฝาเครื่องหน่อยไปดูห้องเครื่องหน่อยกิฟไหมคันนี้
ดูฝั่งนี้
โอ้โหดูไฟเลี้ยวดิ ไฟเลี้ยวนี่มาโรงงานเลยแม่งโฉบเฉี่ยวมาก
ไฟเลี้ยวหล่อ
แม็กนี่ยังไม่มีรอยเลย ใครหาอยู่บอกเลยว่าร้านเราเล็กๆนะครับแต่คุณภาพเรา ไม่เล็กนะครับบอกเลย
ร้านเล็กๆคุณภาพแน่นๆครับผม
ร้านเล็กๆนี้เรามีศูนย์มาตรฐานรองรับนะครับวารันตีหลักการขายเดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันว่าเราแบ็คเราเป็นยังไงนะครับ เรามาดู เรามีรับประกันหลังขายทุกคันครับไม่ต้องกลัว ว่าซื้อรถที่นี่แล้วเฮ้ย ร้านเล็กๆจะ service ให้เราไหมอะไรไหมอ๋อเรา นี่ฮะโอ้โห Benz ที่เปิดยากหน่อย อะไรพี่เปิดให้ไหม โห ห้องเครื่องนี้เดินนิ่งๆเลย มองเห็นไหมครับท่านผู้ชม
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ นะฮะ
ใครหาตัวนี้อยู่มาดูของเราได้ครับแว็บสีฟรีรอบคันอยากได้สีไหนเลือกเลยเสบอมจัดให้ครับ
ลดราคาพิเศษนะครับจาก 1,250,000 บาทเหลือเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้น ถ้ามาจากไลฟ์สดนี้เท่านั้น
ของแถม เนี่ยคันนี้ฟิล์มกันรอยรอบคันมาแสนกว่านะเว้ยได้ไฟที่แบบขับอย่างเดียวครับน้ำมันเดี๋ยวเราเติมให้เลยน้ำมันแพงไม่เป็นไรครับ โอ้โห
แพงทุกอย่างครับแต่ร้านเราถูกแน่นอนครับผม
อยากมาลองขับอะไรมาได้นะครับคันนี้
ไลฟ์สดแบบเป็นเองเลยใครอยากดูคันไหน หาคันไหนอยากดูคันไหนคุณบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันแบบว่า
ใช่ อยากดูคันไหนเป็นพิเศษอยากได้รถแบบไหนอยากหารถยังไงปรึกษาฟรีครับ
เลือกนะครับให้เลือกกัน
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราเอากระบะมาโชว์กัน ลูกค้าเคสกระบะ เดินนิ่งๆเลยได้ไปหล่อเลยคัน
มาไม่ถูก search
นี้
Google Map ได้เลยนะครับ Car2Friend ครับ Car2Friend ภาษาอังกฤษ CAR เลข 2 แล้วก็ FRIEND ใน Google Map หรือจะ add ไลน์มาคุย @car2friend หรือลิงก์ตามที่ปักหมุดไว้ในโพสต์ได้เลยนะครับ
วันนี้ก็มันมืดแล้วก็อยากให้มันสว่างสว่างหน่อย
ผมพี่วีมาแล้วครับ
อยากได้รถ
ไม่เห็น โอ้โห ตอนแรกไอ้ไมค์มันสายได้เพิ่งได้เมื่อกี้
ไม่มันนี่ไง เขาเพิ่งท่อมเมื่อกี้ ก็เนี่ยครับมีรถตั้งแต่เริ่มต้นผ่อน 5-6 พันถึงเริ่มต้นถึง 30,000 ก็เป็นพวกนี้แหละมันก็หลักล้านนะเนาะแต่อย่างที่บอกครับรถเราเลือกได้เลยอยากได้แบบไหน เรายินดีปรึกษาทุกอาชีพออกง่ายไม่ยุ่งยากครับมาดูความสวยกันว่ารถที่เราถ่ายรูปลงเนี่ยตัวจริงจะสวยอย่างในรูปไหมขับดีไหม รถสวยจริงหรือเปล่าวารันตีหลังขายมีไหมเรามาคุยกันครับวันนี้ ชอบแบบไหนทิ้งเบอร์ไว้เลยครับ เดี๋ยวจัดให้คันไหนดูในไลฟ์สด โทรมาเลยยิงหรือว่า add ไลน์มาได้ว่าสนใจรถคันนี้ทะเบียนนี้ยังไงเดี๋ยวเราจัดให้ทุกอย่างครับไม่ยุ่งยากแน่นอน อยากดู BM ไหมมีใครอยากดูหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดให้ดูทีเดียว อันนี้ก็ชุดแต่ง Part M Sport นะครับทั้งคันรอบคัน เบรกใส่มาให้แล้ว M3 ครับ
ย้ำราคากันอีกทีนะครับ BMW 525d เบิกใหม่มา 1,000 บาทนะครับผมเบรก M5 170,000 บาท แรปเบิกใหม่มา 1,000 บาทนะครับผมเบรกเราเลยเดี๋ยวเราจัดการ
ดู BM ไหม
มาดูพาไปดูภายในกันหน่อย
โหเห็นแล้วรักเลยเห็นแล้วชอบเลยอย่างเงี้ย ดู BM ไหม
มาดูพาไปดูภายในกันหน่อย
โหเห็นแล้วรักเลยเห็นแล้วชอบเลยอย่างเงี้ย
เครื่องกัน
เดี๋ยวเราเปิดเสียงเครื่องให้นะครับ
ท่อคาร์โบวิกแท้นะครับผมนี่เสียงลั่นๆนุ่มๆนะครับ
วันนี้เราพาไปลอง Benz กันไหม เดี๋ยวเราไปขับ Benz กันเดี๋ยวไหม
เราไปลองเล่นกันหน่อยดีกว่า
ไปเราไปลองเล่นกันหน่อยดีกว่าไป
ไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มีโล่แห่งเกียรติยศไม่มีใครอยากจะมอง
เอา BMW อ่ะ เอา BM พาไปลองก่อน
ฮะ
BM ไปลองก่อน
อ๋อ ไปลอง BM เหรอ ไป
จะให้ดูว่าขับดีแค่ไหน
อันนี้ครับ โหภายในที่แบบนิ่มนั่งสบาย นะครับ สบายนิ่มจัด
เครื่องดีเซลนะครับผมคันนี้
ดู
ขับ
ครับดู
พุ่งๆเลยน้ำมันประหยัด
หัวเกียร์อย่างเท่ เราเลือกโหมดได้ด้วยนะครับจะเอาโหมดสปอร์ตโหมดขับปกติได้หมดเลยนะครับ
มี paddle shift ให้เล่นด้วยนะครับคันนี้
อันนี้ต้องซัดไกลๆครับผม
เดี๋ยวเราพาวนรอบร้าน
ดูพวงมาลัยเท่
เสียงโคตรเล้าครับผมคันนี้ เสียงเล้ามาก
ใครหารถ BM มือสองสภาพดีได้คันนี้ไปลองมาดูก่อนครับบอกเลยของแถมก็หลักแสนแล้วครับ
ราคาพิเศษด้วยนะครับผมลดจาก 1,650,000 บาทบอกมาจากไลฟ์สดนี้เอาไปเลย 1,590,000 บาทนะครับผม
อุ้ยลดไปเยอะนะ
ของแต่งล้นๆและกันรอยให้รอบคันไม่อยากได้สีขาวเราแลกเปลี่ยนสีให้ด้วย
โอ้ย
นะครับแถมไปเลยฟรี
หลักหมื่นนะหน้าหลายหมื่นนะรับเรา
เกือบแสนครับผมคุณแต้มครับและเปลี่ยนสีรอบคันนะครับผม เรามีทีมงานมืออาชีพด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าติดสติ๊กเกอร์
ดู เดี๋ยวเราจอดเดี๋ยวเราไปขับ Benz กันไปลองดู
เดี๋ยวเรา
Benz หน่อยดิ
พาไปดู Benz แบบ
อยากได้ Benz อ่ะแต่ BM มันทรงมันอ้วนน่ารักดีคันนี้ นี่ครับเวลาถอยเราก็จะมีกล้อง
ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม 2.49% เท่านั้นนะครับ 2.49% เท่านั้นดอกเบี้ยพิเศษของเรานะครับทุกคัน
นี่รอยแคปล่าจากโรงงานเลยเนี่ยสีขาวเนี่ย
ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ
รถไม่มีรอยเลยคันนี้
ไปเดี๋ยวผมพาไปลอง Benz กันบ้าง
ไปดู Benz เหรอโอเคไปเดี๋ยวเราไปนั่ง Benz กันครับ เดี๋ยวเราไปนั่ง Benz กัน
ก็จะให้ลองสลับยกเบรกเกอร์ตัวใหญ่ลงดูดิว่าไฟอะไรมันจะดับ ในห้องอ่ะ ไฟมันจะดับ
กล้องเดี๋ยวถือก่อน
ไหนช่างไฟวะ เอายกเบรกเกอร์ลงตัวใหญ่
ดับตอนนี้เลยนะลูก
ยกลงก่อนลองข้างแป๊บนึงยกดูว่าดับของเราหรือของเขา
เบรกเกอร์ตัวนี้เหรอ เปิดอะไรไปปะ
พี่ลองยกเบรกเกอร์ลงอยู่ดิผมอยากรู้ว่ามันดับของล็อกนี้หรือล็อกนู้น
ดักเบเกอร์ main เลยนะ
ใช่
อ้าวแล้วมันห้องเรา
เพราะว่ารู้สึกมันเวลา ก็บอกไฟห้องนี้มันผิดปกติอยู่ ผมว่ามันสับ
ไฟปิดปกติยังไงครับ
คือยังไง
ยกเบรกเกอร์ลงครับดูนี้มันจะดับล็อกไหน
เบเกอร์ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
main เลยนะผมบล็อกเลยนะ
อ้าวสับจริงๆว่ะพี่ก็ขึ้นเลย
แต่ผมก็ไม่ได้เอาเมนลงมันต่อไว้อย่างเงี้ย
แล้วสับ
แต่เมนเราไม่ได้เอาลงอยู่แล้ว
สายเบบิเตอร์สับ ไปสับล็อกรูทใช่ แล้วเลยที่ช่วยสับสายเบนทั้งหลังเลยก็ได้ สายบิเตอร์ ดูแล้วผมว่ามาสับ มายกอันนี้ลงส่งอันนู้นดับ ยกห้องนี้ลงห้องนู้นดับ
ยกห้องไหนห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ห้องนู้นดับ
แล้วสายเมนมันมาอยู่ห้องเราได้ไงวะ
ถ้าผมเดินสับสายข้างหลังไว้ สงสัยตอนเดินที่แรกก็สับสาย
เสียงเข้าเหรอ
โอเคครับ
อ้าว
คุณแตมเดี๋ยวพาไปลอง Benz cla200
ไลฟ์สดอยู่ โอ้โห เข้ามาก็แบบ
ดูฮัลหลา
เข้ามาแล้วแบบ
เลือกโหมดได้ด้วยนะครับผมนี่ Dynamic Select นะครับสามารถเลือกได้จะเป็นโหมด Comfort Sport Eco ได้หมดนะครับผมตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยมี Paddle Shift เหมือนกันพวงมาลัย Multi Function นะครับ เดี๋ยวเราพาไปลองดีกว่าโหภายในสวยเลยนะครับวันนี้เปิดไฟหน่อย
กี้ขอโทษทีครับ มาถามเรื่องไฟไม่ดูเลย
ตัวนี้เกียร์จะเป็นอยู่มือนะครับ
เปิดไฟหน่อยแล้วท่านคุณก้องเปิดไฟสิ
เปิดแล้วครับผม ตัวนี้เกียร์จะเป็นเกียร์มือนะครับ อยู่ตรงมือ
มา เปลี่ยนวิทยุหน่อยไปคุณก้อง แล้วนี่เรา control ตรงนี้เลยนะฮะ
Control นะครับ
ปิดลำโพงก่อน โหดูช่องแอร์ครับ
อยากรอ
ยังรอบอกเลย เข้ามานี่แบบ ล้านต้นๆครับผ่อน 20,000 ครับคร่าวๆใช่ไหมคุณก้อง
ผ่อนอยู่ 19,000 บาทเท่านั้น ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะครับผมมีเครดิตดีรับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% นะครับผมคันนี้ราคาลดแหลกเหมือนกันนะครับจาก 1,250,000 บาทบอกมาจากไลฟ์สดนี้เอาไปเลย 1,190,000 บาทครับผมคันนี้แรปฟิล์มกันรอยใสรอบคันมาแล้วนะ
ให้ด้วยคันนี้ให้ด้วย
ให้ด้วยเหมือนกัน แรปมาแสนกว่าถ้าไม่อยากได้อยากเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราจัดการให้ บอกเลยครับผมเดี๋ยวเราจัดการให้
นี่คุณก้องพูดจริงไหม
พูดจริงครับผมบอกเลยต้อนรับเปิดร้านใหม่กันหน่อยใครอยากได้ไห้นจัดให้หมดครับผม
โอ ย นี่ฟิล์มเราฟิล์มเกรดนอกนะเรามาใส่
ใช่ครับผมฟิล์มเกรดอเมริกานะครับผม
ครับไม่ใช่ว่าฟิล์มแบบตามร้านทั่วไปนะครับเรา ทำด้วย
เราให้แต่ของคุณภาพกับลูกค้าทุกคัน
ภาย
ครับนุ่มๆเลยเบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับสองฝั่ง
ในเป็น
คาดเข็มขัดกันหน่อยครับ ความเร็วเกิน
ของข้าก็ต้องคาดด้วยไหมเนี่ย
เตือนเข็มขัดนิรภัย
เดี๋ยวขอ คาดเข็มขัดด้วยครับ ระบบความปลอดภัย แต่ Benz มันก็นิ่มนะเนี่ย
นิ่มนะครับ ตัวนี้เครื่อง1,600ด้วยประหยัดน้ำมันมีให้เลือก Dynamic Select ตรงนี้เลยครับ
นี่อันนี้ปรับเบาะนะครับ
โหมด Eco Sport Comfort มีหมดนะครับ อยากได้แรง Sport ได้ อยากได้ประหยัด Eco ได้ อยากได้นุ่มๆ เปิด Comfort ครับ
นี่ผมเปิดเลยอันไหน comfort ครับไหนชี้โชว์ลูกค้าหน่อยสิ
นี่ครับผมตัวนี้ครับ Dynamic Select นะครับ ฟังเสียงก่อนนี่ Dynamic Select กดแล้วจะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยครับ เราอยากได้โหมดไหน
ฮะ
Comfort Sport นะครับผม Eco มีหมดนะครับ
อันนี้มองเห็นไหม เราก็เลือกโหมด Dynamic โหมดสปอร์ตนะครับเลือกได้เลย
ครับผมเลือกได้เลย เดี๋ยวผมพาลองสปอร์ตนิดนึง
อาจจะ ในไลฟ์อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวมาดูตัวจริงได้ครับที่ location ตลาด289นะครับบางบัวทองครับ
มาไม่ถูก search เลยครับผม Car2Friend CAR เลข2 FRIEND นะครับผม Car2Friend ชื่อนี้เท่านั้นนะครับ การันตีรถคุณภาพทุกคันนะครับผม
ไม่ต้องกลัวครับไม่มีหลักประกันหลังการขายเรามีศูนย์บริการใหญ่อันดับต้นๆครับที่รองรับอยู่เฮ้ย
นี่ครับเปิดโหมดสปอร์ตครับ เปิดโหมดสปอร์ตครับเป็นไง
โหย
เหยียบอย่างพุ่งครับนี่เครื่อง1,600นะครับนี่ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม
ไม่ต้องกลัวครับว่าไม่มีรับประกันหลังการขายนี่เรามีศูนย์ระดับ
บริการรับรองนะครับผมเรามีศูนย์บริการรับรองนะครับไม่ใช่อู่นอกทั่วไปเรามีเป็นศูนย์บริการรับรองนะครับ
ใช่ ใช่ครับมาตรฐานแน่นอนครับ
รถยุโรปทุกคันนะครับ
ที่รถที่นี่
โหมดสปอร์ตเป็นไง
โอ้ย
โหมดสปอร์ตเป็นไง
เหยียบอย่างด
เหยียบเป็นมาเหยียบเป็นีมาครับผม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับคันนี้ไม่110,000เท่านั้นรถปี 2017 ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 บาท 84 งวดอยากผ่อนถูกกว่านั้นได้ไหมได้ครับผมทักมาสอบถามกันได้เลยครับอยากผ่อนแบบไหนเดี๋ยวเราจัดการให้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะครับ
โอ้ชอบช่องแอร์มากเลย เท่ๆ
นะครับ
เดี๋ยววันนี้เราพอหอมปากหอมคอครับ
ใครชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนทักมาสอบถามไม่ได้เดี๋ยวเราจัดการให้ครับ
นี่เวลาถอยหลังก็จะมีกล้องหลังประมาณนี้ครับ
กล้องมองหลังครับพร้อมตัวเส้นบอกระยะทางนะครับ พร้อมเส้นกะระยะนะครับ มีเซ็นเซอร์ ถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้ สวยๆครับผมย้ำราคากันอีกทีนึงจาก 1,250,000 บาทบอกมาจากไลฟ์สดนี้เราลดให้ทันทีเหลือเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นนะครับแถมฟรีแรปกันรอยใสรอบคันนะครับหรืออยากเปลี่ยนสีเราจัดให้ได้หมดนะครับ แล้วก็ใครมาไม่ถูกเหมือนเดิมครับผม เข้า Google Map นะครับค้นหาคำว่า
กูก็
Car2Friend นะครับ CAR เลข2นะครับแล้วก็ FRIEND นะครับ ทักมาในเพจในเฟซในไลน์ได้หมดนะครับ LINE แอดเรา @car2friend.th นะครับผมทักมาได้เลยเดี๋ยวเราจัดการที่เหลือให้ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคออยากได้แบบไหนทักมาสอบถามในเพจได้อยากดูวิดีโอตัวเต็ม
โหย อยากให้ขับคันไหนบอกได้นะครับ
อยากดูวิดีโอตัวเต็มบอกมาได้นะครับ
เนี่ย อยากให้ขับคันไหนบอกได้นะครับเอ้ยน้องผ่อนเท่าไหร่ให้น้องขับดีไหมขับให้ดูหน่อยเปิดอะไรให้ดูบอกได้เลยนะครับแต่ชอบ Benz อ่ะดูครับ ที่พักเท้ายังไม่มีรอยเลย นี่ครับเนี่ย ที่พักเท้าไม่มีรอยเลยครับนี่แผงประตูครับผม หล่อจริงหล่อจริงบอกเลย แล้วของแถมเป็นแสนอย่างนี้หายากครับลองมาดูครับตัวจริง ตลาดรถ289ครับบางบัวทองร้าน Car2Friend ครับ
ตลาดรถ289บางบัวทองร้าน Car2Friend นะครับ หารถแบบไหนสอบถามเรามาได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนวันไหนเราจะไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะแจ้งที่หน้าเพจอีกรอบหนึ่งนะครับติดตามกันได้มาเข้ามาดูกันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จสิ้น